โอ้โอ้ย ใจเย็นใจเย็นน้องชายใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมก็อีกเช่นเคยกับจากิ ซี เอช วันนี้เนี่ยเราก็มาเล่น Minecraft นะฮะ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์ศูนย์จุดห้าห้า แหม่ยาวชิบหายเลยสัส แบบฉบับ beta นะฮะ ครั้งนี้เราจะไปเล่นแบบ อืม Survival เนอะไป อุ้ย อะไรวะนั่นนะ อืม เออ อ่า นี่ add-on แรกก็เป็นเลือด เฮ้ย แกะสามตัวพอดี สุดยอด เดี๋ยวเราไปเอา ไม้ก่อน นี่ อู้ ซีดนี่ดีเหลือเกิน เก็บ sugar cane ออกมาก่อน นะ อาจจะได้ ใช้ทำอะไรในอนาคตเนาะ โอเค กุดไปเลย กุดไปเลย แหม ชีวิตกูนี่มีแต่ขี้เกียจเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มคราฟของกันดีกว่า โอ้ ใครน่ารักจังเลย เอ่อ แบบนี้ แล้วก็ตึ๊บตึ๊บแบบนี้ โอเค ตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว เอ่อ โอเค ผมเพิ่งลง mod มาอยากลอง mod นี้ดู ไม่เชิง mod ดี add-on ดิ เฮ้ย Jesus dude Are you kidding me? ปึ๊บ อ่า บางคนถาม เอ้ย อะไรเนี่ย มันเป็น mod เฮ้ย ไม่ใช่ mod ดิ เป็น add-on ขุดหิน แต่ผมไม่รู้มันขุดยังไง เนี่ย ขุดก็ขุดไม่ออก แล้ว เอามาทำไมเนี่ย เป็นว่าเอามา โชว์พาว ขุดอะไรก็ไม่ได้นี่ เอาไว้สู้กับซอมบี้น่าจะได้อยู่มั้ง damage ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แค่นี้ขุดก่อน สักประมาณนี้ ฮะ บอกไม่พอ โอเค แบบนี้ อ่า เอามาอีกบล็อกหนึ่ง ไปสองเลย เฮ้ย เอ้ย เอ๊ะ ทดสอบ damage ดู damage แค่สาม น้อยจังเลย ตีไป อะ อะไรคือ damage สาม แต่ตีไปบอกว่ามี damage แค่หนึ่ง เออ ช่างมัน ปล่อยมันไป เฮ้ย แต่ก็มีหลอดรถนะ ม งงไง งงที่ชีวิต โอเค เอาขวานมาก่อน ขุดด้วย โอเค แม่ มาถึงก็ต้องมีขวานกันละ หรือว่าอันนี้มันต้องใช้แบบแนวนี้เนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมไม่แน่ใจนะ โหลด add-on มาแต่ยังไม่ได้ใช้ ไม่ต้องถามว่าวางเพื่ออะไร รู้กันดีเนาะ มาเก็บทาน เก็บทาน เก็บทาน เฮ้ย มีเหล็กด้วย อู้ซีดดีแฮะ สุ่มซีดเล่นเนี่ย ขุดเลย ขุดเลย ให้เพลิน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  น่าจะเป็น episode ยาวๆเลยแบบเนี้ย โอเค ขุดเสร็จแล้วก็ขุดขึ้น ขุดหินเล็กน้อย เพื่ออะไรไม่รู้ furnace ครับแล้ว เหลือครับดาบ อือหือ อ่า ขุดอีก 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 โอเค ไปฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนั้นดู อาจจะมีแหล่งพักพิงหรือหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ มีไม่มีไม่รู้ไปดูไปดูดูก่อนนะ จัดไว้ดี เอ้ย เจอเหล็กอีกแล้ว เย้ แป๊บนึงแป๊บนึง หาพื้นที่ขุดเหล็กก่อน เดี๋ยวน้ำทะลักเข้ามา ขุดในน้ำมันขุดช้าเนาะ อ่า สองอันเองเหรอ น้อยไปเปล่า อืม โอเค ตรงนั้นสาหร่ายเนาะ อือหือ ขึ้นไปด้านบน จุ๊บ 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 อ่า จริงด้วย เอ๊ะ นี่อะไรวะ อ๋อ ภูเขา อุ้ย โอ้ เจ็บจี๊ด มีฐาน ขุดเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ อืม เอาไว้ไปทำทอชปักพื้นที่นั่นเอง ขุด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  ตรงนี้อีกอันหนึ่ง อือฮึ ขุดเอ็นสักหน่อยหนึ่ง โอเค ไปต่อ นี่ speedrun หรืออะไรวะ เอ้ย เจอลามะด้วย น่ารักจังเลย ลามะน่ารัก น่ารัก น่ารัก น่ารักกับผีแล้ว ถุยน้ำลายใส่กูนี่ เอ่อ ไหน คนนั้นเราทิ้งไปแล้ว กระโปงเกิน อ่าฮะ อ่าฮะ ชึบ โอเค เฮ้ย แถวนี้ก็ทำเลก็ดีอยู่นะ แต่น่าเสียดายเราไม่มีต้นไม้เลยสักต้น ไม่เป็นไร ตอนนี้จะมืดแล้วเราคราฟทอชมาก่อน เพื่อเป็นความปลอดภัย วางสักสองอัน น้องวัว สวัสดีครับ ตายไปซะครับ ตายไป ฮ่า อีกสองตัว ชุบ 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 อ่า เราไปอยู่ที่ทำเลเรา โอ้ วัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กินแอปเปิลก่อน โอเค เราทำการวาง ตัวคราฟแล้วก็ furnace แบบนี้ อ่า เรา ทำการเผาเหล็ก โอ้ น้องเขียว damage อันนี้ damage สี่ โอ้ damage สี่เข้าห้า เป็นอะไรที่แปลกมาก อ้า อืม ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำเลแถวนี้เนี่ย monster ก็เกิดเยอะใช้ได้เลย พูดไม่ทันไร มาละสองตัว ทานเอาไปอีกสักอันหนึ่งเนาะ ก็มีอาหารแดกอยู่ โอเค ปลูกต้นไม้สักสองต้นเนาะ ช่วยโลกเอาไว้ แหม แล้วเกิดในโลกความเป็นจริงนะ ไม่มีต้นไม้สักต้นแบบเนี้ย เหมือนเกาะเนี้ย ตายไปนานแล้ว ไม่มีอากาศหายใจ แต่ก็มีป่าตรงนู้น มีถ่านตรงนี้ เออ มีเหล็กอยู่ตรงนั้น เออ มีแบ็คโฮอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เหมือนสถานที่ที่ใดที่หนึ่งในบนโลกเลย เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ บูโฮใช่ไหม ผมไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักเลย เอา ถ้าเอาจริงๆก็ไม่รู้จักหมดอยู่ดีแหละ โอเค เราเป็นแถวนี้เป็นบ้านแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ได้เหล็กมาแม่นบอแม่น ครับเป็นดาบ แล้วก็ไม้หมด ไม่เชิงหมดอยู่นี่ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บสิบหกอันพอ คราฟแบบนี้ มาเอาสักสิบสองอัน เผื่อทอชด้วย ครับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ตุ๊บ แล้วก็แบบนี้ ตุ๊บ แม่ได้ของเหล็กตั้งแต่เริ่มเกม โอเค เราตรงนี้เป็นบ้านแล้วกันเนาะ เราขอ set world set world ไว้ตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดผมตายจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูลองดู ลองฆ่าตัวตายดู ตรงไหนดีตรงนู้นแล้วกันตรงนู้นตกมาน่าจะเจ็บนะ เอาง่ายๆแล้วกัน ง่ายๆก็ต้องคำสั่งเลยอะทับ คิว ตุ้ม ผมก็จะไปเกิดตรงนั้นอ่า สุดยอดมะกล้วยทอด โอเคได้เวลาผจญภัยต่อ อืมฮึอืมฮึ เราไปขุดเหล็กตรงนั้นก่อน เราเอาถ่านนี่ก่อน ถ่านเราต้องมีเอาไว้เยอะๆนะ จัดว่าดีมากถ้ามีถ่านเยอะๆ เดี๋ยวฟาร์มทำฟาร์มถ่านไม่แน่อาจจะทำฟาร์มถ่านในอนาคตนะ วิธีทำก็ มันก็ไม่เชิงง่ายก็ไม่เชิงยากอะ่ะ มันกึ่งกลางอะ่ะ กลางแขนไง มุกเคี้ยอะไรกูเนี่ย เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน อุ้ยเหล็กเยอะ สามอัน นับว่าเยอะแล้ววะ นี่สี่หรือเปล่า แม่นบ่ไม่แม่น ไม่แม่นเลยไม่แม่นเลยไม่แม่นเลยขึ้นดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ให้ตายเถอะทำไมแถวนี้เหล็กเยอะเนี่ย แต่ก็จัดว่าดี มอนส์เกิดอีกแล้ว อืมเดี๋ยวไปคราฟโล่ดีไหม เหล็กเรามีเยอะมากเนี่ยขุดมาได้อีกสิบหกก้อน เยอะจริงนะเออ เยอะมากๆเลยแหละผมต้องปักท็อตแถวๆนี้ละ มันมันเริ่มเกิดเยอะแล้วโอ้ไก่ไก่ไก่ ไก่กาปากกระป๋อง ขาทิ้ง เจือด อู้ ตายตอนหน้า Enderman มาวิญญาณไก่ <laughs> ซ่า ตายซะเจ้าไก่น้อย ทอดมะกล้วยทอด โอเคเข้าไปอีกอันหนึ่งว้าย เอ้ยน้องเขียว ดีนะดินเรามีเยอะเนี่ย ปรับสภาพหน้าดินเลย เราไม่ต้องการรูโห เขียดมากเลย creeper เอาออกไปได้ไหมเนี่ย แต่เนาะถ้าเกิดไม่มี creeper ก็อาจจะไม่แบบ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีฟาร์มโอ้ย Jesus แบบเนาะถ้าเกิดแบบ เดี๋ยว ถามมันทำแบบนี้ได้เหรอ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี creeper เนี่ยเกมนี้ก็จะไม่สนุกนะเออ เนาะเพราะฉะนั้น save creeper ทำเกาะก่อนดีไหม หรือว่าเอาไว้ทำหนังสือดี ง่าย สองหลุมแล้ว โอ้โห ให้ตายเถอะ Enderman อีก โอ้ยหยุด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  ต่อตัวไง นี่มาเลยมาเลยเดี๋ยวสูตรนี้ ใครสอนนะจำไม่ได้ละ ก็มาดิครับเหมือนลอยเวนไอ้ ถ้าหมาหมูนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แบบนี้ไม่เอา จัดการมึงก่อนเลย ให้จัดการ Enderman ก่อนเนาะ มองหน้า หายไปไหนแล้ว นี่มอง มองระยะไกล มองมาเลย มึงต้องตายเยี่ยงตัวประกอบ นี่แหละ ถูกหลักอนามัย โอเค กบดินก่อน ไม่ชอบรอยขรุขระ อือหือ ทำไม seed นี้ monster มันเยอะจัง เป็นเพราะเกมหรือเป็นเพราะโหมดเนี่ย กูปรับ normal นะ ไม่ใช่ hard เดือด แหมมึง เสบครั้งที่แล้วก็ทำกูตาย โอ้โห สุดยอด หลบดิจิตอล ซ่า ไม่โดนอื้ออื้ออื้อโอเค โอเค มาโดนดาบ โดนดาบกัน เหนื่อยแท้ชีวิต โอ้ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นน้องชาย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ โอ้ <laughs> เนี่ยผมเลย เลยจำเป็นต้องเปิดอันนี้เอาไว้ ตายเกลี้ยงเลยกู โอ้ย ไม่ตัวแล้ว ไม่ตัวแล้ว นี่ลุงนางก็จิบหมายเลย โอ้ มาความวิบัติชัดๆ ลุมต่อ มา มา เอามากันได้เยอะๆ โอ้ย อะไรกับ Minecraft เนี่ย ซ่า ซ่าซ่า โอ้ย มา เอาใหม่ เอาใหม่ ซ่า ซ่า โอ้โห เป็นไงเก่ง เก่งไง จำเป็นต้องสร้างเตียงแล้วตอนเนี้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เอาวันนี้ แบบนี้ อ่า ได้มา สวย สวย เตียง มันจำผิดได้ไงเนี่ย เฮ้ย อะไรตีอยู่ เดี๋ยวก่อน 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ใจเย็นไม่ใช่ ใจเย็น ใจเย็น บ้านโรยเนี่ยใส่หมวกทองเลย เอ่อ รึบ แบบนี้ แล้วก็ขนแกะ รึบ แบบนี้ yes yes ได้เตียงแล้ว โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเท่กู ตายซะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย อันตรายเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย นอน เฮ้ย โอเค กล่าวลาท่านผู้ชมก่อน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มี part ต่อๆไปเนี่ย ต้องกด subscribe กันนั่นเอง คลิปนี้เนี่ย เนื่องจากว่าผู้ติดตามผมยังน้อยอยู่ ขอไลค์สักห้าไลค์แล้วกันนะ เออ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันครับ บาย
Change the world. My final message. Goodbye.